เรื่องมันมีอยู่ว่าช่วงนี้มีลูกค้าเข้ามาติดตั้งยาง Michelin Road 6ที่ร้านเป็นจำนวนมาก เพื่อนๆรู้กันไหมฮะว่า Michelin Road 6เนี่ยออกแบบมาถึง 2 เวอร์ชันนั่นก็คือ Michelin Road 6 ธรรมดา กับ Michelin Road 6 GT ซึ่งยางทั้ง 2 ตัวเนี้เป็นยางอยู่ในกลุ่มของ Sport Touring แต่เมื่อเจาะลึกเข้าไปแล้ว จริงๆ ยาง 2 ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาใส่รถคนละประเภทกันนะฮะ คลิปนี้ทางร้าน 29tire ก็จะมาขออธิบาย รายละเอียดที่แตกต่างของยาง 2 ตัวนี้ เพื่อให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้กันอย่างถูกประเภทนะครับเพราะเราเห็นว่ายังมีเพื่อนๆหลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับยาง Michelin Road 6 กับ Michelin Road 6 GT กันอยู่ก่อนอื่นนะฮะต้องขอเกริ่นคร่าวๆกับยาง Michelin Road 6 ก่อน ว่ายาง Michelin Road 6เนี่ยเป็นยางอยู่ในกลุ่ม Sport Touring วัตถุประสงค์ของยางตัวนี้คือยางเน้นขี่ใช้งาน ให้อายุการใช้งานที่ยาวนาน รีดน้ำได้ดี อีกทั้งเป็นยางรุ่นท็อปที่สุดของยางมิชลิน ซึ่งหาคู่เปรียบมวยได้ยากนะครับ จุดเด่นของยาง Michelin Road 6 ธรรมดาเนี่ยมีโครงสร้างยางที่ยืดหยุ่นและน้ำหนักเบา รองรับน้ำหนักได้ปานกลางทำให้ขับขี่ได้นิ่มนุ่มนวลเหมาะสำหรับรถ Sport Touring Naked และ Adventure ขนาดกลางทั่วไปนะฮะกลับกัน Michelin Road 6 เวอร์ชัน GT เนี่ยเหมาะสำหรับรถ Touring ขนาดใหญ่ หรือรถที่มีน้ำหนักมากๆจริงๆนะครับเพราะโครงสร้างของยางตัวนี้ออกแบบมาค่อนข้างแข็งแรงกว่า ตัวยางมีน้ำหนักที่สูงกว่า Road 6 ธรรมดา ซึ่งการที่เพื่อนๆเอายาง Michelin Road 6 GT ไปใส่รถที่มีน้ำหนักเบาเนี่ยมันส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะฮะยกตัวอย่าง Road 6 GT เนี่ยเหมาะกับรถรุ่นไหนบ้าง นั่นก็ได้แก่ BMW R1250 RT K1600 GTL Yamaha FJR 1300 ส่วนถ้าเพื่อนๆขับ Yamaha Tracer Kawasaki Versys CB 500X พวกนี้ทางร้านก็จะขอแนะนำให้ใช้ Road 6 ธรรมดานะครับ เพราะการที่ Michelin Road 6 GT มีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่า นั่นก็หมายความว่ายางจะรองรับแรงบิดได้ดีกว่า รับน้ำหนักได้เยอะกว่า แต่ตัวยางจะสามารถแสดงประสิทธิภาพได้เมื่อรถมีน้ำหนักเยอะกดทับยางเท่านั้น ในทางกลับกันถ้าเพื่อนๆเอา Road 6 GT มาใส่กับรถที่มีน้ำหนักเบา สิ่งที่เพื่อนๆนั่นจะได้รับนั่นก็คือ 1 เลย feeling ที่แข็งขี่ไม่สบาย ยางจะไม่ยุบตัวพอทำให้รู้สึกกระด้าง ขี่แล้วสะเทือนมากกว่าความจำเป็นนะครับ และอาจจะมีสูญเสียการยึดเกาะในช่วงเข้าโค้ง เพราะรถน้ำหนักเบาจะกดลงน้ำหนักบนหน้ายางไม่พอ อีกทั้งยาง GT เนี่ยจะมีน้ำหนักที่มากกว่า มันจะทำให้เพื่อนๆเปลืองน้ำมันโดยใช่เหตุ และเสียเงินเกินความจำเป็นนะครับ จากข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะพอได้ไอเดียในการเลือกใช้ยางในครั้งถัดไป หรือถ้าไม่มั่นใจว่าใช้ยางรุ่นไหนเหมาะกับตัวเอง ก็ลองทักเข้ามาปรึกษากับทางร้าน 29tire ก่อนได้นะครับ สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากได้ยาง Michelin Road 6 ไม่ว่าจะเป็น Road 6 ธรรมดากับ Road 6 GT ที่ร้าน 29tire ก็มีจำหน่ายอยู่นะฮะ เพื่อนๆจะได้ยางที่สดใหม่และราคาเป็นมิตรแน่นอน และที่ร้านเราก็มีบริการติดตั้งเปลี่ยนถ่วงยางได้มาตรฐาน หรือหากท่านไหนไม่สะดวกทางร้านก็มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ยังไงก็ขอฝากทางร้าน 29tire ไว้เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ใช้กัน หากเพื่อนๆท่านไหนมีคำถามสามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาได้ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอให้ขับขี่กันอย่างมีความสุขและปลอดภัย สวัสดีครับ